เล็บมือนางเราก็แกะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ แซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะมาแกะตีนไก่กันจ้า ลูกค้าสั่งเราก็จะมาแกะตีนไก่กันนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็เอาตีนไก่ลงต้มเลยเด้อจ้าพี่น้อง ต้มประมาณสามสิบนาทีพี่น้อง ต้มตีนไก่ที่จะทำเล็บมือนางนะคะ แล้วแต่ตีนเล็กตีนใหญ่ค่ะ อย่างน้อยๆก็ยี่สิบห้าสามสิบนาทีนะคะ ต้มนะ มันจะได้สุกค่ะ ต้มตีนไก่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ ยายติ๋มต้มแบบนี้ค่ะ เพราะว่ายายติ๋มเคยต้ม แล้วก็แกะขายสมัย สมัยลูกสาวคนโตยายติ๋มอายุได้สองขวบค่ะ ยายติ๋มก็ต้มแบบนี้นะคะ มีคลิปแล้ว ที่ยายติ๋มเอาลงก่อนหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวยายติ๋มจะเอาลงให้ดูอีกนะคะ ก่อนเราเอามาต้มเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะพี่น้องค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดสามสี่น้ำค่ะ แล้วเราก็เอามาต้ม ยายติ๋มต้มครึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้อง ครึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีก็แล้วแต่ ตีนไก่ตีนเล็กตีนตีนใหญ่นะคะ กะกะว่ามันสุกแล้วพี่น้องเลยยายติ๋มแช่ไว้นะคะ แช่ ผงฟูค่ะ สามสี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะคะแล้วแต่ความสะดวกนะคะ ไผมีเวลาเยอะก็แช่หลายชั่วโมงแน่จ้าถ้าไผมีเวลาหน่อยก็ สามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ วิธีแกะตีนไก่ในสไตล์ของยายติ๋มนะคะ ไม่ลอกเลียนแบบใครค่ะ เราก็มาเริ่มแกะกันเลยจ้าพี่น้อง เราก็กรีดไปนี่ก่อนจ้ากรีด
เราก็เริ่มกรีดกันเลยจ้ะพี่น้อง กรีดอย่างนี้นะคะ กรีดเป็นนิ้วๆลงไปค่ะ แล้วเราก็เอาปลายมีด แทะลงไปนะคะ หรือถ้าใครไม่เอาปลายมีดก็ใช้นิ้วช่วยก็ได้ค่ะ ใส่เล็บจ้ะพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม เจ็บใส่เล็บมือเฮาจ้ะ แกะแบบนี้นะคะ พี่น้อง กรีด ข้างนี้ แทะ แบบนี้จ้ะ หักออกทีละข้อก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้มือหักก็ได้ปึ๊บ ถ้าใครไม่ใช้มีด ถ้าใครใช้มีดก็ได้นะคะ ออกทีละข้อละข้อปึ๊บ มันก็จะง่ายค่ะ อันนี้เป็นสไตล์ของยายติ๋มนะคะ ที่แกะตีนไก่ ถ้าใครมีวิธีดีกว่านี้ก็จัดไปค่ะ เวลาเรามาแกะกระดูกไงมันออกเข้ากระเฮ็ดจังซี่จ้ะพี่น้อง แทะอย่างนี้ จึ๊บ เรียบร้อย ตัดเล็บทีหลัง บางคนก็อาจจะแปลกใจเนาะเป็นหยังคือบ่ตัดเล็บ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสไตล์ของยายติ๋มจ้ะ ถ้าใครมีวิธีอื่นก็จัดไปเลยนะคะ เฮ็ดให้เบิ่งแบบใส่นิ้วมือได้จ้ะพี่น้อง ใส่เล็บจ้ะ ชึบ แล้วก็กรีดตามนิ้วนะคะ กรีดลงไปเลย มีดต้องคมนะคะ ในกรณีที่เราไม่อยากจะใช้ปลายมีด เราก็ใช้เล็บมือของเรานี่แหละค่ะ ใช้เล็บมือแทนปลายมีดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แกะเองทำเองปลอดภัยค่ะ เฮาใส่เล็บนี้มันสิเพื่อเฮาแกะแล้ว แต่ละกิโลแต่ละกิโลมันสิเจ็บเล็บพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าเฮาใส่มีดกรีดมันก็สิอ่าบ่เจ็บนะบ่เจ็บเล็บเฮาปานใดเล็บมือเฮาก็บ่สั้นบ่ยาว ถ้าซ้ำนี่ก็แกะได้ประมาณวัง ถ้าคนที่บ่ชินก็สิเจ็บพี่น้อง ถ้าไว้เล็บซ้ำนี่เฮาต้องไว้เล็บสั้นกว่านี้จ้าอย่าโฟกัสที่หน้าท้องนะคะ โฟกัสที่ตีนไก่นะคะ
เล็บมือนางเราก็แกะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายติ๋มก็จะแพ็คใส่ถุงส่งลูกค้าค่ะ น่าอร่อยไหมคะ เล็บมือนางของยายติ๋ม แพ็คใส่ถุงแล้วจ้าเล็บมือนางของเรา ลูกค้าสั่งสามกิโลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อิ๊ว